สวัสดีครับพี่น้อง FC ครับต้อนรับเข้าสู่ช่องสอหนุ่มทะเบียน JO1 Official นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ตลาดสดเทศบาลตำบลธัญญาอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ พาพี่น้องมาเบิ่ง บรรยากาศ งานประเพณีบุญบั้งไฟครับ บุญบั้งไฟของตำบล ธัญญาเทศบาลตำบลธัญญาครับอำเภอกมลาไสย งานประจำปี กาบบั้งไฟ มาแล้ว เอาพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศจังหน่อย โอ้แดดแห้งครับ บั้งไฟน่าจะมาทีมแบบพิมพ์เดียวกันนะครับ ถัดทางร้อยเอ็ดนะครับน่าจะ สืบสานตำนานไทยบุญบั้งไฟ บูชาแถน ขบวนกำลังเริ่มนะครับเริ่มที่ตลาดสดแล้วก็แห่ไปที่โรงเรียน บ้านบ่อ ผ่านสี่แยกไฟแดงนะครับออกซ้ายไปทางร้อยเอ็ด งานใหญ่นะครับ สวัสดีครับ นะ
อ้วนแท้แบ่งให้ข่อยนำแด่
อ้วนแล้วบ่
เชื่องมองมา
เอาสิถ่ายรูปงามๆให้เอามุมไหน
เอา
ถ่ายไหมล่ะ หนึ่งสอง นางรำนางงามมาแล้วครับ
จะไม่ใหญ่บ่กล่องได้ปะ
โอ้โห
เมื่อต่อมาเห็น มันอยู่ในห้องมันเหมือนเห็น หนา
แดดครับแดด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  พาไปเบิ่งทีมงานนางรำกัน ตลาดสดเทศบาลตำบลธัญญา โอ้ทุ่งผ้างามแท้ เฮ้ยสวัสดีครับ มาแต่งตัวแล้วผู้งามแท้สัน นางรำนางรำมาแล้วครับ นางไอ้บ่นั่น นางไอ้บ่น่ะ โอ้ยไอหยังไอคอกคอก ทายไก่แท้ ทายไก่เพิ่นก่อนเนี่ย
คนมาเขาน้ำกันเดี๋ยวค่ะเขาคู่ซะ
เอาผู้เดียวละมั่นใจนะ เพิ่นได้กราบบั้งไฟมาแต่ไสก็ ทรายขาวทั้งสองเลยบ่เนี่ย โอ้โห ทรายขาวทางร้อยเอ็ดครับ กาบบั้งไฟ เพิ่นได้ถ้วยมาหลายสนามเลยครับเนี่ย กาบบั้งไฟ ขบวนอาจจะเริ่มบ่ายสองครับ เริ่มแห่บ่ายสอง ชุมชนนะครับ เป็นขบวนออกมา ชุมชนในพื้นที่เขตเทศบาล ถามพี่น้องกันเดินทางมาแต่ไส ฮ้อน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  โอ้แดดหลาย โอ้ เตรียม แดดฮ้อน
แดดฮ้อนครับ
ครับ
Come from to England but no have some to England first time you come here for look
เดี๋ยวเราสิแห่นำกัน
ถ้าจะเคยมาเบิง
เรามาเบิ่งจักเทื่อแล้ว
บ่เคยเบิง
อ๋อ เทื่อแรกเทื่อแรก เขา ขบวนนี่เขาเจ้าบ่ายสองครับ บ่ายสองเขาเจ้าก็สิเริ่มแล้ว
บ่ายสองเริ่ม
ครับ แห่ไปโรงเรียนบ้านแก่ ฮะมาแล้วขบวนเข้ามาแล้ว เริ่มไลฟ์แล้วพี่น้อง ของคุณแม่ เอ้ยรถนั่งล่ำบัดนี้
เดี๋ยวนะ
เพิ่นกระเทยเฒ่าอีปากคืองามครับ
ครับหมอลำไปเอง แม่ลำไปเองของขาขาวตูนพูน การผ่าน จักแก้วเด้อท่าน
มาแล้ว เอามาม่วนนำกันครับพี่น้อง บุญประเพณีงานประเพณีบุญบั้งไฟในพื้นที่ เขตเทศบาลตำบลธัญญาอำเภอมหาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ งานประเพณี คลิปนี้เดี๋ยวจักหน่อยช่วงบ่าย 2ก็สิเริ่มเคลื่อนขบวนแล้ว ถ่ายเก็บบรรยากาศที่ไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งครับ พอดี จะไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สดประชาสัมพันธ์งาน ต่อยทางเทศบาลนะครับ ลงทางช่องสอหนุ่มทะเบียนนะครับฝากพี่น้องติดตามเบิ่งกันนะครับ ไลฟ์สดนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับในคลิปนี้มาเบิ่งพาเบิ่งบรรยากาศกันนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่อง สอหนุ่มทะเบียน JO1 Official โอ้ถ่ายโดนบ่ได้ครับฮ้อน โทรศัพท์ร้อนเลย คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับเจอกันในคลิปหน้าครับกับงานประเพณีบุญบั้งไฟ ของพี่น้องชาวเทศบาลตำบลธัญญาอำเภอมหาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับสวัสดีครับ